และจากตัวเลขเล็กเดียวแล้วว่าไม่มากนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็มาตรการส่วนบุคคลเนี่ยก็ยังต้องเข้มข้นกันด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นว่าผู้ติดเชื้อโควิด
อืม ใช่ค่ะ
-19 ที่ติดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย สาธารณสุขของสงขลาก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ามีผู้เสียชีวิต1รายนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับย้ำให้รวมดูแลกลุ่มเปราะบางให้ได้รับวัคซีน3เข็มเพื่อภูมิคุ้มกันที่ต่อเนื่องค่ะ นายแพทย์สงกรานต์ไม้ชุมนะคะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาได้กล่าวกรณีผู้ป่วยโรคโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเสียชีวิตค่ะซึ่งนับเป็นรายแรกในประเทศไทยนั่นนะคะข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยผู้ป่วยเป็นหญิงไทยอายุ 86 ปีค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีประวัติรับวัคซีนไฟเซอร์มาแล้วนะคะ2เข็มเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะโดยมีผู้ป่วยที่เป็นโรคประจำตัวแล้วก็อัลไซเมอร์ด้วยมีประวัติการสัมผัสเสี่ยงกับหลานนะคะซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อยืนยันเดินทางลบมาจากภูเก็ตเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่และวันที่
ค่ะ อืม
7 มกราคม 2565 และก็เสียชีวิตและวันที่ 12 มกราคม 2565 และก็ส่งตัวยืนยันสายพันธุ์เชื้อที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 12 สงขลาในวันดังกล่าวเลยนะคะพบผลตรวจยืนยันสายพันธุ์โอมิครอนค่ะและวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานี่ค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะก็เลยรวมกับเครือข่ายบริการสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่ก็ดำเนินการเฝ้าระวังสอบสวนโรคแล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคในกลุ่มคลัสเตอร์ดังกล่าวเนี่ยรวม 27 คนนะคะใน 27 คนนี้ก็รวมผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วก็หลานด้วยนะคะแล้วก็ค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงกับผู้ป่วยก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงรวมทั้งคนในครอบครัวรับการเข้าตรวจหาเชื้อแล้วนะคะจำนวน 25 คนในจำนวนนี้ก็พบผลบวก 10 คนค่ะโดยผู้สัมผัสเสี่ยงที่พบผลบวกทั้ง 10 คนก็พบว่าไม่มีอาการ 1 คนนะคะแล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยก็มีอาการแค่เล็กน้อยนะคะขัดมูกไอค่ะโดยทั้ง 11 คนรวมกับหลานเนี่ยก็ได้รับการกักตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ hospital ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะพร้อมทั้งติดตามการตรวจหาเชื้อซ้ำแล้วก็เฝ้าระวังอาการอย่างต่อเนื่องสำหรับกลุ่มสัมผัสเสี่ยงที่ไม่พบเชื้อก็ให้กักตัวสังเกตอาการที่บ้านนะคะก็คือ Home Quarantine เป็นเวลา 14 วันโดยมีเจ้าหน้าที่แล้วก็อสมในพื้นที่ก็มีการติดตามแล้วก็สังเกตอาการอย่างต่อเนื่องค่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะก็ขอย้ำเตือนให้ประชาชนเนี่ยได้มีการเฝ้าระวังและก็ป้องกันโรคโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคเรื้อรังรวมทั้งผู้ป่วยติดเตียง โดยผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยเปราะบางเหล่านี้นะคะอาจจะเป็นผู้ดูแลหรือว่าลูกหลานจะต้องเคร่งครัดในมาตรการส่วนบุคคลให้มากขึ้นนะคะทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการล้างมือและการหลีกเลี่ยงการก่อสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะในระยะนี้เนี่ยควรพากลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยเรื้อรังไปรับวัคซีนให้ครบ2เข็ม
อืม
ให้ไปที่รับวัคซีนครบ2เข็มแล้วให้ไปรับเพิ่มเป็นเข็มกระตุ้นนะคะคือเข็มที่3เพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะถึงแม้จะมีกระแสข่าวออกมาว่าสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยแพร่พันธุ์เขาเรียกว่าแพร่เชื้ออย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็มันสามารถมันมีผลกับผู้สูงอายุอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะอย่างที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยเป็นเบอร์ติดต่อสอบถามค่ะเกี่ยวกับ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
Home Isolation นะคะการแยกกักตัวที่บ้านภายในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะคะเพราะว่ามันมีหลากหลายสถานที่แต่ละพื้นที่ใครอยู่แค่โรงพยาบาลไหนใครอยู่แค่รพสตไหน
ค่ะ
ก็ใช้หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของรพสตนั้นแต่ก็ไม่ต้องกังวลทั้งหมดนี้เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยนะคะก็สามารถติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะหรือว่าจะติดต่อไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาเป็นเบอร์กลางก่อนก็ได้ค่ะ 063 494 1577 หรือว่า
อืม
063 494 1578 นั่นเองนะคะก็เป็นการเอาไว้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม ค่ะ
Home Isolation ในกรณีถ้าสมมติว่าตรวจ ATK แล้วผลเป็นบวกหรือว่าตรวจซ้ำ
อืม
RT-PCR แล้วผลเป็นบวกอยากจะประสงค์ขอรับการรักษาแบบ
ค่ะ
Home Isolation หรือว่า HI
อืม
คือรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะคะซึ่งเขาก็จะมีกระบวนการทางการส่งยาส่งเรื่องของการติดตามอาการอะไรต่างๆนานาเพื่อจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาต้องมีการประเมินความพร้อมก่อนหน้าว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยในลักษณะบ้านหรือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเข้าข่ายในการที่จะรักษาตัวแบบ
อืม
Home Isolation ได้ไหมมีห้องแยกจากคนอื่นคนในครอบครัวห้องน้ำรวมหรือไม่อะไรเป็นผือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าผ่านเนี่ยก็จะสามารถที่จะรักษาตัวที่บ้านได้นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะย้ำเลยนะคะตอนนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปหรือว่าผู้สูงอายุก็ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างสงขลาเนี่ยคือพบผู้เสียชีวิตจากโอมิครอนไปแล้ว1 รายแต่ถ้าเกิดภาพรวมทั้งประเทศตอนนี้คือพบแล้ว2ราย
อืมค่ะ อืมค่ะ
ทั้ง2รายที่พบเนี่ยคือเป็นผู้สูงอายุเม็ดเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีโรคประจำตัวด้วยเพราะฉะนั้นค่ะลูกๆหลานๆที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุนะคะต้องระมัดระวังถ้าเกิดใครได้รับเข็ม2ไปแล้วก็อยากจะให้ไปรับกระตุ้นเข็มที่3 เพื่อจะได้เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตนเองแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็ที่สำคัญมันจะช่วยลดการแพร่ระบาดของคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ